เคนะ อ่ะ อ่ะ อันนี้ไว้ไหน เออไว้ไหนลูก ใช่ถูกต้อง ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วต้องเอาหันออกมาใช่ใช่ด้านนี้หันออกมาโอเค ไม่ใช่แล้วลูก ใช่ถูกต้องครับแล้วเนี่ยวัวไว้ไหนอ่ะเอาม้าก็ได้ horse ม้า horse ม้า ม้าไว้ไหนนะ เอาม้าไว้นี่เหรอโอเคโอเคโอเค ถูกต้องครับเอาวัวไว้นี่เหรอ วางให้ตรงทีลูก ดูดีๆดูดีโอ้ตรงแล้วอ่ะหมูกุดุ พิกกี้ บ้านเหรอบ้านไว้ไหนนะ บ้านไว้ไหนนะ เออฮะ เฮนแม่ไก่ไว้ไหนนะ เอาวางสิลูกวาง เออเห็นกุ๊ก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 เอาไว้ดิ ใช่ใช่มีไก่ด้วยกุ๊ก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  เห็นแม่ไก่ ใช่ไหมเนี่ยแม่ไก่ อันนี้ chicken ใช่ไหมเอาวางลูกวางวางก่อนวางก่อนสองตัววางให้เรียบร้อยก่อนโอเค โอเค ตัวหนึ่งแล้ว bye bye แล้วนะ เออเสร็จละ bye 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 ของก่อน bye bye เก็บละเออ bye bye จะเล่นนี่อีกเหรอ จะเล่นนี่อีกเหรออันนี้เล่นครบหมดแล้วนี่ลูกเอาออกไหมเอาออกมาออกมาใหม่นะ จะเล่นอีกรอบนึงเหรอ นี่เหรอ อย่างนี้เหรอ อ๋อเล่นอีกรอบหนึ่งอ่ะเล่นอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย อ่ะ ไหนเอาเครื่องบินก่อน Aeroplane วางให้ลงเลยนะวางให้ลงเลยนะโอเค School bus โอเค Boat โอเค Fire engine เอาให้ลงนะให้ลงนะ Fire engine ก่อน ก็หนูบอกหนูจะเล่นน่ะ โอเค Fire engine ก่อน ให้ลงเลยนะโอเค อ่ะเนี่ยยังเหลืออีกเหลือ train เอา train ด้วย train เออ train train โอเค นี่ เหลืออะไรอีกเอาลงให้หมดเลย ดูด้วยดิลูกเอาทิศมันให้ตรงกันโอเค โอเคนี่เหลือสองอันอีก ตรงไหน วางให้ลงนะวางให้ลงนะ วางให้ลงสิลูกยังไม่ลงเลย อันนี้ยังไม่ลงเลยลูกวางให้ลงเอออันนี้อยู่ไหนวางวางเลยวางเลย วางเลยครับ เออ วางตรงไหน แล้วเหลือสองลำหมดแล้ว ใช่ อันนี้ train นะลูก train train แปลว่าอะไรนะ รถไฟฉึกฉักฉึกฉักใช่ไหม ไม่เห็นลงเลยลูก อ่ะ วางนิดนึง ใกล้ลงละ เออ ถูกต้องแล้วเนี่ย แล้วเนี่ย อันนี้ยังไม่ลง จับมันลงดีๆ ลงไปในช่องนะ เออ หยิบ เออ เก่ง เนี่ย คันสุดท้าย เออ รถตำรวจลูก police ค่ะ ถูกต้อง เก่ง เก่งไหม เก่งไหม ถูก ลงแล้ว ลงแล้ว บ๊ายบาย เก่งแล้ว เก็บแล้วนะ เก็บแล้วนะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับป๊าป๊าป่ะ สวัสดีครับ เรียกป๊าป๊าด้วย
มา มา มา
เรียกหมาม้าด้วย
มามามา
มัมมัม
มา มามา มา
<laughs>